พอเรามีปฏิทินการทำนาอยู่ในมือของเราแล้ว ต่อไปก็คือขั้นตอนของการปฏิบัติกันแล้วล่ะค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ น้องแป้งไปแอบดูอุปกรณ์เครื่องจักรกลหนัก ผู้ช่วยการทำนาของครูมา มากมายและครบครันจริงๆ ที่สำคัญครูชัยพรคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาเองทุกชิ้น แม้แต่ครูสุกรรณ์ยังต้องทึ่ง น่าสนใจอีกแล้วใช่ไหมไปเปิดโลกนักประดิษฐ์กับครูชัยพรกันเลย
แล้วทำไมพี่ต้องให้พี่สะใภ้มารับเงินเดือนกับพี่
ก็คือ
ไปทำอะไรพี่สะใภ้ไปทำอะไรมา
พอลาออกจากผู้ช่วยบ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านคนเก่าก็เกษียณ ชาวบ้านก็มาเต็มบ้านเลย มาจะให้ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็ปรากฏว่ามากัน3 วันเลยผมก็ไม่เอาผมก็ปฏิเสธตลอดไม่เอาปรากฏว่าวันที่3ก็เขาผมไม่เป็นก็ไม่เป็นไรขอให้แม่บ้านเป็นแล้วกันโอ้โหงานเข้าเลยแม่บ้านขับรถก็ไม่เป็น เว
ทีนี้เสียสองคนเลย
ลา ใช่เวลาแม่บ้านเขามีมวลชนไปอ้าวเราก็ต้องไปเอาเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสมัยหนึ่งอีกสมัยหนึ่งเป็นอบต เป็นอบตอีกสมัยเขาก็อยากให้เป็นอีกอะเพราะว่าเขาไม่มีใครแย่ง
เขาอยากให้เราทำหน้าที่ละ
คือก็ปรากฏว่าเราก็บอกว่าไม่ต้องอ่ะไม่ต้องไปรับเงินเดือนอบตเงินอบตได้เท่าไหร่เดี๋ยวให้มากกว่าก็เลยตั้งเงินเดือนให้ 4-5 หมื่น
นานเห็นไหม นี่มันความภูมิใจของชาวนาพาหนูมาเรียนรู้วันนี้เพราะอะไรการจะเริ่มอะไรเริ่มถ้าไม่ผิดมันไปได้เร็ว
ค่ะ
ครูชัยพรเนี่ย6 ปีนะ กว่าจะมาปรับเปลี่ยน
6 ปีที่โลกแล้วย
เห็นไหมัฮะ
งคุยย้อนกลับกับแม่บ้านบอกโหนี่ถ้าเราทำใช้สมุนไพรตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเราได้นาอีกบานเลยตอนก่อนเนี่ยนาถูกด้วย
<laughs> ใช่5,000 ก็ไม่มีใช่ครับ
5,000เนี่ยโอ้โหไม่มีปัญญา
ทีนี้ผมเนี่ยเห็นเกลื่อนกลาดหมดเลยไอ้เทคโนโลยีต่างๆเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย มันมายังไงมั่งพี่คิดมาแล้วทำซื้อมาหรือว่ายังไง
ก็คือซื้อของเก่าๆมาแล้วก็มาแปลงเพราะว่าคนทำกับคนใช้มันคนเดียวกันมันก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะว่า อย่างที่เขาทำมาเนี่ยอย่างเช่นที่เรามีเยอะแยะเนี่ยก็เพราะว่ารถเนี่ยไอ้ที่เขาขายมาถูกๆเนี่ยเพราะไม่มีค่าแล้วเพราะว่าเขาใช้ไม่ได้ เขาขายถูก
ไอ้คำว่ารถขายถูกคือโครงรถต
ๆโค้ง่เนี่ยโค้งรถถูกๆใช้
างๆเนี่ย คือหมายความว่าชาวบ้านทั่วไปชาวนาทั่วไปเนี่ยซ่อมไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ได้แล้ว
พี่ซื้อมา
ซื้อมา
ซื้อเป็นช่างกิโลเป็นเศษเหล็กมา
ก็ซื้อถูกๆก็คือคันละ
อ๋อ
2,000 3,000 แต่ราคา
อืม
แค่เล็บก็คุ้มแล้วพี่
จริง ก็นั่นแหละสิคันละ 2-3 หมื่นแล้วเราซื้อ
<laughs>
2-3 พัน
ตอนนี้ผมซื้อตัวใหม่มานะ ผมซื้อมาตัวใหม่เนี่ย 46,000
โอ
โอ้โห
เห็นไหม
้
ของผม
ของพี่ได้ 3-4 คันเลย
ก็โอ้โหทั้งฝูงนี่เลย
<laughs> คำใหม่นะศัพท์ใหม่นะฝูง ฝูง ผมเห็นแปลกก็คือว่าที่พี่เล่าให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่งว่าไปทีเนี่ยเป็นอย่างกับรถไฟเลย
ใช่
นะ
นะ
อันนั้นเข้าใจได้เพราะว่าด้วย
เพราะแก้ปัญหามันแรงงานน้อย
ไอ้นี่ล่ะ
ก็ไอ้นี้
ไอ้เนี่ยไอ้ที่ไอ้เขาเรียกอะไรเครนเรียกอะไร
เคนก็คือในกรณีที่ทำที่มาของการทำเคนก็เพราะว่าขาเอ็นขาด
ไปพลาดยังไงพี่
ก็คือขับรถขึ้นรถ
สะพานพาด
สะพานพาดแล้ว
ขึ้นท้ายปิกอัพหรือเทรลเลอร์
ขึ้นท้ายพิกอัพแต่ว่า
อ๋อ
สะพานหลุด
สะพานมันไม่หลุดหรอกยางเราไปซื้อรถมาถูกทั้งรถทั้งเครื่องนะซื้อมา 4,000
ครับ
ซื้อมา 4,000 เราก็
รถอะไรคะรถ
รถเดินตามเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อรถใคร
ไอ้โครงรถขลุบเลยเนี่ยนะ
ใช่ทั้งรถทั้งเครื่องเลยซื้อมา 4,000 แต่ตอนที่เราไปเอานะเราจะติดนะมันก็ติดได้ แต่เราไม่กล้าติดแล้วเดี๋ยวราคามันจะ
โอเค
เดี๋ยวว่าเป็นว่าเราไปซื้อของใช้ได้มาราคามันถูกเกิน
เออ เข้าใจเข้าใจเข้าใจไอ้มันตายอยู่ไปซื้อซากมา
อ้าวเราก็ ไม่ <laughs> ไปซื้อซากมาเราก็เข็น ขอแรงเจ้าของอะเข็นขึ้นมาแล้วซื้อมา 4,000 ก็พอมาก็เราก็ติดบนรถอะก็ลงไปเลยลงได้ก็ปรากฏว่าทีนี้เราก็วิทน้ำออกวิทน้ำออกปรากฏว่า เราก็จะเอารถคันที่ซื้อมาใหม่น่ะ ยางมาจอดยางแห้งอยู่เพราะรถเขาไม่ได้ใช้ไงยางก็แฟบอยู่ข้างคู่หนึ่งเลยแต่ทีนี้พอเราขับถอยหลังขึ้นรถมาถึงตรงยางแฟบมันก็ตกกับพักนะพอตกกับพักเนี่ยมันก็สไลด์จะลงสะพานเราก็กระตุกกลับแถวกระตุกกลับแล้วเนี่ยมันผ่าไม่กลับไง
มันก็ตกเลย
มันผ่าคว่ำเลยพอคว่ำเลยเนี่ยไอตัวมือถือของมันมันก็หมุนไงพอหมุนแล้วมันตีเข้าผมเอ็นขาดไป2 เส้น ไปหมอเขาสั่งว่าห้ามทำอะไรเลย แบกอะไรไม่ได้
คืออย่าไปอันตรายนะ
ใช่เพราะว่า
เพราะเอ็นมันสำคัญ
เอ็นมันขาดไงทีนี้เขาก็บอกว่าต้องใส่เหล็กมาเอาเหล็กทำเหมือนว่าเฟือกเหล็กมันเข้า
ครับ
ค่ะ
มาเนี่ยเขาก็บอกว่าขาเราเนี่ยต้องนิ่งมันถึงเอ็นมัน
ต่อได้
ถึงจะต่อกันได้ทีนี้ผมก็มาช่วยเหลือตัวเองก็โดยที่ว่าหมอเขาบอกต้องขาแข็งผมก็มาก็มีความคิดว่าเราเนี่ย มีท่อ PVC หน้าสี่
ค่ะ
ท่อ PVC หน้าสี่เราก็มาผ่ากลางเพราะเรามีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เอาหินเจียตัวเล็กก็ผ่าครึ่งก็ท่อ
อ่าอ่าอ่า
PVC มันก็เล็กกับขาเรา แล้วไปต้มน้ำให้เดือด
อ่าบานซะ
แล้วก็ เอาไปต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาท่อ PVC เนี่ยจุ่มลงไปที่ผ่าครึ่งแล้วเราก็เอาผ้าขนหนูนะห่อขาให้เต็มผืนเลย
อ่า
ค่ะ
แล้วเราก็เอาไอ้ท่อ PVC ที่ผ่านะมาใส่เข้าในขาเราพอใส่ในขาเสร็จแล้วนะเราก็น้ำราดที่
ทำเฟือก ให้มันอยู่ที่
ให้มันแข็ง
อืม
มันก็แข็งก็เป็นรูปขาเราเลยปรากฏว่า เราก็เวลาเรานอนเราก็ท่อ PVC ใส่แล้วก็มันจะมีตัวที่รัดสองข้างปรากฏว่าขาเราแข็ง
เออ
ปรากฏว่าเดือนเดียวนี่เดินได้เลยหมอก็นัดไปตรวจก็ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ให้แบกน้ำหนักผมก็เลย
อืม
ถ้าเราจ้างเขาวิทน้ำเนี่ยมันก็เสียตังค์แล้วก็วานเขาเนี่ย
ใช่ใช่โอ้โหหนักใจหนักใจเอาจมูกคนอื่นมาหายใจไม่ได้
บ่อยๆมันก็ เราวานเขามีคนไปแต่ทีนี้เราก็เกรงใจเราทำนาเป็นร้อยแล้ววานเขาไปวิทน้ำอะไรบ่อยๆก็เลยเราก็ใช้รถลากอย่างนั้นเลย
ครับ ครับ เกรงใจเขา ใช่ใช่ ครับ
ลากไปอย่างนั้นไม่ต้องนั่นเพราะว่ารถมีบีบเลี้ยวอยู่คันไปตั้งวิทน้ำแล้วก็ใช้เครนเนี่ยยกท่อเลยท่ออย่างนี้มีหูหมดเลย
ครับ ครับผม
เพื่อว่าเวลาเราจะยกก็เอาเครนยกกลางแล้วก็สวิงไปลง
อืม อืม
จะลงตรงไหนก็ง่ายเพราะเราหมุนได้เลยครับผม
ก็ได้เลย แล้วก็อย่างมันต่อยอดจากวิทน้ำแล้วเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือรถพังรถเสียเราสามารถยกได้เลย
ใช่พอเสียแล้วมันเดินไม่ได้นี่เออก็ไอ้นี่ยกขึ้นเลย
ไม่ได้เราก็ อันนี้ยกก็สวิงเข้ารถได้เลยก็ทำให้ทำงานได้เร็วแล้วก็ไม่ต้องเสียกระทิงแดงเยอะๆเวลาถ้าเกิดเรากล่องขึ้นรถเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์เนี่ยเราต้องกระทิงแดง4
ครับ <laughs> วานเขาวานเขา
ขวดแล้ว
สี่คนยก
ย่า4 คนยกแล้วต้องนี่เป็นหนี้บุญคุณอีก
ครับผม นั่นใช้ไม่หมดอีก
เพราะว่าพอเวลาเราคนเนี่ยเขาก็เห็นว่าเราเสร็จนาเนี่ยเราเครื่องไม้เครื่องมือ เอาเครื่องไม้เครื่องมือไปจอดเนี่ย
ค่ะ
คนก็มารอจะช่วยยกบอกไม่เป็นไรยังไม่เสร็จยังไม่เลิก ก็เพราะว่าถ้าเราให้เขาช่วยยกเราต้องมีสิ่งน้ำใจให้เขาแล้วแต่ให้เขาไปกันซะก่อนแล้วเราเดี๋ยวก็เราเคนยก
อ่ะครับ เขายก ทีนี้มันอย่างงี้พี่คือไอ้เครนตัวเนี้ยผมมองว่าโอ้มันง่ายเนาะ คือแต่คือมองเห็นนะง่ายแต่ผมเข้าใจกว่าจะมาวันนี้นะมันไม่ใช่
ก็ง่าย ลงทุน
อ
ง่ายๆ
ก็คือืมันต้องเหมือนว่าเป็น
ม
คำนวณให้ได้
เออ
คำนวณจุดพอดีให้มันได้แต่ทีนี้อันเคนอันนี้ลงทุนน้อยมากเลย 1,400 บาทเอง
อือหือ
อืม
ไปซื้อมาจาก เชียงกงที่กรุงเทพไปเพราะไปซื้ออะไร10 ล้อแมลงมันก็วางอยู่ มันนอนไอ้จุกอุดน้ำมันนะมันหลุดอยู่มันก็กิ้งโคโลอยู่น้ำมันก็แห้งหมดเลย เราก็ถามว่าแมลงตัวนั้นเท่าไหร่เราก็รู้ว่ามันต้อง5 ตันไง
ค่ะ
เขาบอกว่าแมลงเสีย แล้วเราถามแล้วเสียขายเท่าไหร่อ่ะ100 เดียว100 เดียวเราก็ซื้อมาพอซื้อมาก็เอาไอ้ตัดเอาน้ำมันเครื่องใส่ตัดยางรองเท้าอุดรูนั่น
อุดเข้าไปเออ
อ
มันก็ขึ้นเลืย
ม
ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือที่พี่ใช้ทำนา100 กว่าไร่เนี่ยนะ
จ้ะ
มันมีกี่ตัว
ก็คือถ้าเป็นอุปกรณ์พ่วงอ่ะที่เราสร้างขึ้นมาเองก็มีอยู่3-4 ตัว
อ
อือฮึ
4 ตัวก็คืออย่างเช่นตัวกล่องรูปเทือก
ืม
กล่องลูกเทือก
กล่องรูปเทือกนี่ทำให้เรียบกริบเลยแล้วก็ทำงานได้เร็ว
อ่า ครับผม ครับ
ไม่ต้องมองเห็นก็สามารถทำงานได้
สอง
สองก็คือลูกฟักหรือลูก
ลูกฟัก
ลูกฟัก
เนี่ยรถเนี่ยก็คือคันนี้เป็นสวิงแมคโครเลยไอ้สวิงเนี่ยคือเป็นกระโปะชุดของมันเลย
ครับ
มันจะทดของมันพอดีอยู่เลยแต่ทีนี้เราเห็นดีไอ้สวิงแมคโครก็เพราะว่าแมคโครเนี่ยเวลามันตักแล้วมันหันไปหันมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันกระตุกจะตายมันยังไม่พังเลย
ใช่
และอันนี้เอามาใส่หมุนเฉยๆ
อืม
หมุนอย่างเดียวครับครับ
เอง มันก็หมุนไปทางเดียวกันเลยมันก็เลยทน
อ
ครับ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยมาต่อยอดก็คือมาเจาะไปจ้างเขากึง
ืม
3,000 เจาะ100 เพลาแล้วใส่ล้อต่อเนี่ยประมาณ 8 วันเสร็จ ใช้มาเนี่ยใช้ประมาณ400-500 ไร่แล้วยังไม่เป็นไรเลย
อืม
ครับ
แล้วไม่ต้องกลัวว่าเคยถ้าเกิดเราปกติผมใช้รถโซ่อยู่ใช้รถโซ่เนี่ยโซ่ขาดปีละครั้งสองครั้งเ
ครับ
อืม
พราะว่า ก็ไอ้ลูกฟักของเราเนี่ยมันโหด เพราะ
ใช่
มันไปเท่ากับรถตีดินเลยอะ
ครับผม
แล้วก็ไปเร็วก็เลยทำให้โซ่ขาดถ้าเกิดรถไม่ดีนะ
โซ่ขาด รับน้ำหนักไม่ไหวเออ
ใช่แต่พอมาใช้ตัวนี้นี่ หมดหายห่วงไปเลย
ปลิวเลย ครับผม
ลูกจิ้มน่ะที่มาของการทำลูกจิ้มก็เพราะว่าเคยไปดูงานฟิลิปปินส์
อือฮึ
แล้วก็ไปเห็นอย่างไอ้ที่เขาย่ำในร่องข้าวเขาอะเราก็เลยจำอย่างมา
อ๋อเออครับ
แล้วก็มาทำใช้รถลากเลยก็ทำงานได้เร็ว
ครับ ครับ
และย่ำฟางได้ ผ่านท้องตลาดมันจะเตี้ย
ครับ
ค่ะ
กระทู้เตี้ยแล้วก็คอสั้น
ครับ ครับ
มันก็จะมีช่องว่างน้อยช่องว่างน้อยเวลามีฟางก็จะยัดมันก็จะติด
เออ ไปคล้องก็เออ
คล้องไม่ได้ มันก็จะถ่ายไม่ได้เราก็จะเพราะว่าคนทำกับคนใช้มันคนเดียวกันเราก็รู้ว่าอ๋อต้องมันติดเพราะอะไร
ครับ ครับ คือพอมีปัญหาปุ๊บก็คิดแก้อืม
ใช่ ก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้ว่าอ๋อถ้าเกิดเราคอยาวเนี่ยก็คอยาวคอสูงคอยาวมันจะห่างจากล้อ
ใช่ครับ
ถ้าสูงมันจะมีช่องว่างเยอะฟางมันจะรอดได้
ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวดักฟางน่ะเกษตรกรที่ซื้อผ่านมามันจะออกตายเลยเหมื
ค่ะ
อนเหล็กแข็งๆเลยแต่ของเรามันสั่นได้
ครับครับ
อ
สะบัดตัวเองได้
มันจะสะบัด
ื
อ
ตัวเองได้เหมือนขยับืข
ม
มเออเออเออ
ยื่นได้ไม่ใช่คนตาย
ครับ
ก็เลยมันก็จะทำให้ควางเนี่ยมันตัวแบ่งควางหนักไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้น
อ๋อพอหนักทีนี้พอเพล่ไปทางโน้นหนักทีนี้ก็เพล่ไปทางนี้อืม
ใช่ ใช่มันเป็นตัวแบ่งควางก็เลยทำให้ของเราเนี่ยไถได้เร็วและผ่านอันนี้เคยไปไถแข่งที่วัดลาดสิงห์ที่สามชุกอะ
ครับครับ ครับ ก็สิ่งสำชุกครับครับ
ได้ที่หนึ่ง
อ
โอ้โห
ได้รางวัลมา
ืม
3,000
อ๋อเข้าท่าเข้าท่า
ไถกบฟางขี้ไถสวยใช้เวลาน้อย
อือฮึ ครับ
ก็คือเนื้อที่หนึ่งงานใช้เวลา13 นาที
อือหือ
ค่ะ
ไถเสร็จ
สุดยอด
ตัวที่แหวกร่องน้ำโดยที่ทำจากฝากระโปรงรถเพิ่มมูลค่า
อ๋อก็คือว่าปกติแล้วมันจะกลายเป็นเศษเหล็กแล้ว
อืม
ใช่
คือต้องไปหลอมแล้ว
ใช่
เราก็ไม่ต้องขึ้นรูปใหม่
ไม่ต้องเลยเอามาพลิกง่ายขึ้นแล้วก็มีเป็นหัวหมูใต้ล่างวางอยู่
พลิก แปลง อ๋อ
ก็จะสามารถแหวกร่องน้ำได้
พอดูเทคโนโลยีแล้วมันก็หลากหลายมากนะมันเกิดจาก
ค่ะ
ปัญหาแล้วก็แก้
อืม
แล้วก็มองไปข้างหน้าว่าจะทำอะไรให้มันลดแรงงานเพราะอะไร
ค่ะ
ครูชัยพรเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้
53
53แล้วเพราะฉะนั้นกำลังด้วยสภาพ ของร่างกายถึงได้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากมายแล้วเป็นเทคโนโลยีที่คิดเองทำเอง
อื ม ค่ะค่ะนี่ค่ะน้องแป้งสงสัยนะคะว่าทำไมครูชัยพรค่ะถึงคิดประดิษฐ์เครื่องการช่างต่างๆเป็นนะคะ
ก็คือตอนเด็กๆไม่มีโอกาสได้เรียน
ค่ะ
ก็เลยช่วงว่างอ่ะพ่อก็เลยส่งไปอยู่อู่อยู่ 2-3 ปี ก็เลยถึงได้ว่าเราก็ได้ประสบการณ์ แล้วเราก็ต่อยอดตอนที่ว่าพอแต่งงานแล้วเนี่ยเราก็ไปเสริมก็หมายความว่าไปรับจ้างอยู่ที่โรงสีเป็นลูกมือที่โรงสีก็
ค่ะ
อืม
ทำให้เราเชี่ยวชาญมากขึ้น
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเป็นช่างเนี่ยแต่ตอนเด็กๆอยู่อู่ก็อยู่ในแผนกช่างซ่อม
อ
มันก็เลืยเหมือนเราก็
ม
เป็นการเรียนรู้ไปในตัว
ซ่อมเครื่องนี้ได้ใช่ เราก็ได้ความรู้จากตรงนั้นมาประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็อย่างที่มาทำมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ เพราะว่า เรามาประยุกต์เพราะว่าคนทำกับคนใช้มันคนเดียวกัน
ค่ะ
เราจะแก้ปัญหาได้
รู้ปัญหาก็คิดแนวทางแก้ได้
ใช่ ใช่